เลี้ยงลูกดีอ่ะลูก ตัวเมียพร้อม ดุมมันกินต้นนมไหม เออให้แม่นอนนะลูกโอ้ยแม่กับเมื่อยไง แพะทุกตัวมันจะมีสตอรี่ของมันนะ ไอตัวนี้มาแบบ <laughs> มาแบบบ่มีบาบอได้ทองไหมวะพ่อ ตอนที่มันไม่สบายมันเป็นอะไรบ้างวะเราฉีด
ทีแรกตาจะบวม
พยาธิขึ้นตาเนาะ